สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน การถอนการติดตั้ง Fire fox กันนะครับ ขั้นแรกเราจะสอนการถอนการติดตั้ง Fire fox ก่อนนะครับ ให้ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วมองหาโปรแกรมนะครับ ก็มองหา Fire fox นะครับ แล้วก็คลิกที่ Uninstall นะครับ กดตัดไปครับ แล้วก็กดที่ก่อนถอนการติดตั้งนะครับ แล้วถอนการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ แล้วกดแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสอนการติดตั้ง เบราว์เซอร์ Fire fox นะครับ ให้ไปที่ Internet Explorer นะครับ เราพิมพ์ Fire fox เข้าที่ดาวน์โหลด Fire fox นะครับ แล้วเรากดที่ดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าให้เราเซฟตัวติดตั้งไว้ที่ไหน เราไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ กดที่รันได้เลย แล้วโปรแกรมจะขึ้นมาให้ติดตั้งครับ กดติดตั้งเลยครับ แล้วตัวโปรแกรมจะทำการดาวน์โหลด นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของ Fire fox ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ